สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับสำหรับในบทความนี้นะครับ ก็จะแนะนำวิธีการใช้เทมเพลตสำเร็จรูปนะครับ ในคลิปจะเป็นลักษณะของเว็บไซต์ที่เปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้ ทีนี้ การเริ่มต้นใช้เทมเพลตลักษณะนี้เนี่ย คิดว่าบางครั้ง อาจจะยากเกินไปนะครับ ก็เลยจะแนะนำการใช้เทมเพลตสำเร็จรูปก่อนนะครับ ซึ่งการปรับแต่งจะง่ายกว่านี้ เพียงแต่ว่าความสวยงามเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าขนาดนี้นะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นการดีไซน์หรือว่าวาดออกมาแล้ว มาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับ ให้ทุกท่านล็อกอินเข้าสู่ระบบ Webmaster ก่อนนะครับ โดยพิมพ์ที่ช่อง address หลังจากชื่อโดเมนให้ใส่ slash แล้วตามด้วยเลข 2 4 ตัวนะครับ พอ enter ก็จะเจอหน้า Webmaster Login จากนั้นกรอก password ลงไปครับ ที่ได้รับทางเมลหลังจาก เปิดใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ใส่ตามนั้นลงไปเลย แล้วก็ enter เข้าไปครับ เมื่อเข้าสู่หน้า ระบบการพัฒนาได้แล้วเนี่ย ลำดับแรกในการเลือกการใช้งานเทมเพลตสำเร็จรูปนะครับ ให้เข้าไปที่เมนู 1.3.4 ตั้งค่าเริ่มต้นเว็บไซต์โดยทั่วไปก่อนนะครับ ปกติที่แนะนำให้ใช้เมนูบาร์ด้านบนเนี่ย เพราะว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนไปหน้าใดก็แล้วแต่เนี่ย เมนูบาร์จะอยู่ตลอดนะครับ จะต่างจากหน้าหลักที่อยู่ที่เป็นลักษณะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นแค่เฉพาะหน้าแรกหน้าเดียวนะครับ เวลาล็อกอินผ่าน Webmaster เข้ามาแล้ว ฉะนั้น พยายามใช้เมนูบาร์ตัวนี้ให้คุ้นเคยแล้วกันนะครับ 1.3.4 ก็คลิกเข้าไปครับ ดูตรงข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่2เนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าจะใช้ เทมเพลตสำเร็จรูปสำหรับมือใหม่ หรือว่าจะใช้เป็นตัวต้นแบบนะครับ ที่เป็นมืออาชีพ แนะนำในเบื้องต้นเนี่ยผมให้ใช้แบบเป็นแบบมือใหม่ก่อนละกันนะครับ ที่เป็นลักษณะของตัวสำเร็จรูป สำเร็จรูปก็คือ อย่างที่เห็นในตอนนี้นะครับ มีช่องให้กรอก มีไอคอนให้คลิก แต่ถ้าเป็นลักษณะของมือใหม่เนี่ย มันจะเป็นการดีไซน์เลย มีหน้าดีไซน์ให้เริ่ม จัดวางอะไรตำแหน่งอะไรต่างๆ แต่ถ้าเป็นลักษณะสำเร็จรูปเนี่ย ทุกอย่างจะถูกวางบล็อกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงเราแค่เข้าไปแก้ไข พวกตำแหน่ง ภาพ เปลี่ยนภาพอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ จัดสีจัดอะไรสมัย คือการทำงานมันจะใช้งานง่ายกว่า เพียงแต่ว่า ก็อาจจะด้อยในแง่ของ ความสวยงามนะครับ อาจจะไม่เท่ากับแบบมืออาชีพ ฉะนั้นเบื้องต้นผมว่าลองทำความคุ้นเคยกับแบบมือใหม่ก่อนดีกว่าน่าจะดีนะครับ ลำดับแรกเลยเนี่ย จะเห็นว่ามันมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ คือเป็น My Template อันนี้สำหรับมืออาชีพนะครับ ส่วน Template 2 1 2 3 4 เนี่ย อันนี้จะเป็นลักษณะของแบบมือใหม่ แต่ละอันจะแตกต่างกันแค่ตำแหน่งเมนูเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบเทมเพลตที่1เนี่ยตำแหน่งเมนูเขาจะอยู่ด้านล่างของ header นะครับ จะเป็นลักษณะเมนูแนวนอน ส่วนเทมเพลต2เนี่ยจะเป็นลักษณะของ ตำแหน่งเมนูจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเมนูแนวตั้ง 3 ก็เมนูแนวตั้งเช่นกันนะครับ แต่อยู่ทางด้านขวา เทมเพลต4อันนี้เป็นเมนูแนวนอนนะครับ จะอยู่ทางด้านล่าง แต่ละเทมเพลตเนี่ยจะมีเมนูเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ คือเน้นการใช้งาน ง่ายแล้ว ในเบื้องต้นผมจะให้เลือกเป็นเทมเพลต2ก่อนละกันนะครับ จากนั้นกดบันทึกข้อมูลครับ เพื่อดูหน้าเว็บว่าหน้าตาของเทมเพลต2เป็นยังไง แล้วก็ preview ได้เลยครับ ดูตรงดูผล อันนี้คือลักษณะของเทมเพลทสำเร็จรูป หรือว่าเทมเพลตแบบมือใหม่นะครับ ก็คือจะมีตำแหน่งของภาพ header ที่เป็นด้านบนนี้นะครับ นี่อันนี้คือภาพ header แล้วก็มีข้อความวิ่งตรงนี้แถวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเมนูด้านซ้ายที่ผมบอกว่าสำหรับเทมเพลต2แล้วก็จะมีพวกแบนเนอร์ไฟล์ลิงก์ในต่างๆ จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ยาวลงไปถึงตัวสถิติตัวนับ สุดท้ายจะเป็น footer นะครับ นี่คือตำแหน่งของ footer เป็นตัวปิดท้าย ส่วนเนื้อหา ตรงกลางนี้นะครับ ตั้งแต่ภาพ header 8 ภาพ 7-8 ภาพตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึงข้อความบรรทัดสุดท้ายเนี่ย ตรงนี้เราเรียกว่าส่วนของเนื้อหา จะเป็นส่วนที่แสดงบทความหน้าต่างๆ ขึ้นมายังตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนเนื้อหา ส่วนเทมเพลตก็จะมีตั้งแต่ภาพ header ไล่ไปตรงด้านซ้ายยันถึงตำแหน่งของ footer นะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องเลยสำหรับการปรับแต่งเทมเพลตมือใหม่นะครับ หรือว่าตัวสำเร็จรูปนะครับ ก็ให้คลิกตรงไอคอนนี้เลยครับ แก้ไขเทมเพลตตัวที่ 4 นะครับ ปกติแล้วเมนูพวกนี้เนี่ยจะเห็นเฉพาะ webmaster เท่านั้นครับที่ใช้ในการล็อกอิน ถ้าเป็นคนบุคคลทั่วไปเนี่ยที่เข้าดูเว็บณขณะนี้จะไม่เห็นนะครับ ก็คลิก จากนั้นดูตรงส่วนข้อ 1 ข้อ 2 เลยครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าเป็นภาพ header หรือว่าภาพส่วนหัวของเว็บไซต์นะครับ การเลือกใช้งานเนี่ยจะมีอยู่ 2 ปุ่มให้เลือกนะครับ คือถ้าเป็นปุ่มซ้ายมือด้านหลังช่องเนี่ย อันนี้เป็นปุ่มสำหรับเพิ่มรูปภาพลงไป ในเว็บไซต์เราเองนะครับ คือเป็นภาพของคุณว่าอย่างนั้น ส่วนภาพหลัง ที่เป็นแสดงเป็นภาพตัวอย่างเนี่ย เป็นภาพที่เรียกมาจากระบบ THTWEB ที่เตรียมเอาไว้ให้นะครับ ก็คือเป็นภาพที่อยู่ในบนเซิร์ฟเวอร์กลางว่าอย่างนั้น สำหรับในขั้นนี้เนี่ยผมคงยังไม่มีภาพ ที่อัปโหลดไว้ในเว็บนี้เลย ฉะนั้นจะใช้ภาพจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ให้คลิกตรงช่องไอคอนที่ 2 จากนั้นก็ที่เก็บรูปภาพให้เลือก กลุ่มของ header แล้วกันนะครับ นี่อันนี้เป็นภาพที่ระบบเขาเตรียมไว้ให้ จากนั้นก็เลือก ไฟล์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัว อันนี้แล้วกัน แล้วก็กด select ครับ พอได้แล้ว ทีนี้ดูในส่วนของภาพ footer นะครับ footer ก็ที่บอกไว้เป็นส่วนที่แสดงอยู่ด้านล่างสุดของเว็บไซต์ ก็เช่นกันนะครับ ผมยังไม่มีภาพก็จะดึงภาพจากส่วนกลางก่อนละกัน ก็คลิกไอคอนที่ 2 จากนั้นก็ที่เก็บรูปภาพก็อาจจะเลือกเป็น header ก็ได้ แล้วก็เลือกภาพที่ต้องการ ภาพ header ตำแหน่งของ header เนี่ยเขาจะแสดงค่อนข้างแคบนะครับ ผมจะต้องการแสดงเพียงแค่แถบตัวด้านบนเฉยๆก็จะเลือกออกมา จากนั้นลองดูผลก่อนแล้วกันนะครับ บันทึกข้อมูลเพื่อดูภาพตัวอย่าง อันนี้ก็ได้ภาพ header ที่ต้องการนะครับ ภาพ header ก็จะมีถึงแค่ก่อนถึงข้อความวิ่งตรงนี้นะครับ นี่คือตำแหน่งของ header ตำแหน่งของ footer ก็คือนี่นะครับ แท่นสีน้ำตาลตัวนี้ เขาจะแสดงแค่ตามความสูงของตัวอักษรที่อยู่ในนั้นนะครับ มาเข้าเรื่องต่อเลยก็ กลับไปแก้ไขเทมเพลตเหมือนเดิมนะครับ จะให้ดูในส่วนถัดไปที่สำคัญ เป็นส่วนที่ใช้ในการกำหนดความกว้างของหน้าเว็บนะครับ ด้วยความง่ายของ เทมเพลทสำเร็จรูป สำหรับมือใหม่เนี่ย ในการปรับความกว้างของเว็บไซต์นะครับว่าจะให้กว้างขนาดไหนนะครับ อย่างข้อที่ 20 เนี่ยเขาจะมีให้กำหนดความกว้างของเว็บไซต์อยู่ 2 แบบนะครับ คือแบบแรกเนี่ย ให้ใส่ตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวเลขตายตัวนะครับ อย่าง ปัจจุบันเนี่ยกำหนดไว้ 758 คือความกว้างซ้ายไปขวาเนี่ยของตามภาพขนาด header นะครับ การกำหนดความกว้างเนี่ยควรจะกำหนดตามภาพ header เพราะว่าถ้าเกิดว่ากว้างกว่า header เนี่ยภาพมันจะเล็ก หรือบางทีภาพมันจะมีการเรียงภาพต่อภาพซึ่งจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ กับแบบที่ 2 คือกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือกำหนด เว็บไซต์จะกว้างขนาดไหนขึ้นอยู่กับหน้าจอของผู้ที่เรียกผู้ที่เข้างาน ผู้ที่เข้าเปิดไปยังหน้าเว็บไซต์หน้านั้นๆนะครับ คืออย่างจอ wide เนี่ยจะกว้างเท่าไหร่ก็แล้วแต่คือมันก็จะเต็มจอขยายจนเต็มจอจะตั้งไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมักจะใช้กับภาพ header ที่มีความกว้างมากๆ อย่างพวกภาพวิวภาพอะไรต่างๆสำหรับภาพ header ที่ผมเลือกจากส่วนกลางเนี่ยคงต้องใช้เป็นแบบพิกเซลที่เป็นขนาดตายตัวก็จะเล็กหน่อยคือกำหนดไว้ 758 ตามความกว้างของภาพ header นั้นๆนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยเราก็สามารถกำหนดได้เช่นกัน ในข้อที่ 21 นะครับ เป็นการกำหนดความสูงของภาพ header ท่านสามารถกำหนดได้จากในนี้นะครับ ตามความเหมาะสมว่าจะให้แสดงแค่ถึงจุดไหนของภาพ header นั้นๆนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมกำหนดไว้แค่ 180 ซึ่งจริงๆ ภาพ header ตัวนี้จะสูงอยู่ประมาณ 200 กว่า นอกจากนั้นในการกำหนด เทมเพลตสำหรับมือใหม่ก็ยังมีในเรื่องของข้อความวิ่งนะครับ ข้อความวิ่งก็จะมีให้ตรงนี้ครับข้อ 12 ตั้งแต่เลือกตัวอักษรวิ่งก็คือข้อความที่แสดงบนที่วิ่งไปวิ่งมานะครับอันนี้คือ ตั้งแต่ข้อ 12 ลงไปจนถึงข้อที่ 16 นะครับ จะเกี่ยวกับข้อความวิ่งทั้งหมดเลย 4-5 ข้อตรงนี้ ทั้งสีข้อความวิ่ง สีพื้นหลังข้อความขนาดตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ความกว้างของข้อความวิ่ง จะเห็นว่าผมกำหนดไว้ เท่ากับ ความกว้างของเว็บไซต์นะครับ 758 ตามขนาดภาพ header เลย นอกจากนั้นในการตั้งค่าของตัวสำเร็จรูปก็จะมีให้ตั้งตัวโลโก้หรือว่า ภาพพื้นเมนูอะไรต่างๆ จากนั้นถ้ามีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็บันทึกข้อมูลได้เลยนะครับสำหรับในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดการใช้งานเทมเพลตแบบมือใหม่นะครับ หรือว่าเทมเพลทสำเร็จรูป ก็จะมีตั้งแต่ เข้าไปเลือกการใช้งานเทมเพลทสำเร็จรูปก่อนนะครับที่เมนู 1.3.4 จากนั้นพอได้แล้วเนี่ยก็มากำหนดตั้งค่าตัวแปรที่ 1.3.3